อ่ะก็กลับสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดพี่น้อง เอฟ ซี ตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้าย ถ่ายสุดโค้ง ของ หลวงพี่เต่ากันเนี่ย รูปแบบแนวทางคุณ อยู่กันง่อมๆสองคนสองเถ่าพี่น้องเอ้ยวันนี้จะได้ไกลๆสุดไปถึง อ่ะเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ไปพี่น้องเฮาไปหาหลวงพี่เต่านั่งเจียนมืออยู่ทั้งผู้พี่น้อง นั่งเก็บมือไปทั้งผู้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเฮา หาหลวงพี่เต่าโค้งสุดท้ายพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ โค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง ย่อรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงตองวัด เป็นจังไงสัญญาณชัดเจนบ่พี่น้อง เอฟ ซี สัญญาณชัดเจนบ่ สัญญาณเสียงชัดเจนไหม คอมเมนต์บอกแอดนั่นเลยพี่น้องเด้อ จวดจัดฮะ ฟาดบึ้มเลยพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นทางไม่บ่เลยพี่น้อง เพิ่นทางออกแปลนแปลน หันออกแปลนไปแล้ว เพิ่นทางเพิ่นอัน ทางออกแปลนไปแล้ว เติดเติดอยู่พี่น้อง นั่นเห็นบ่ เติดเติดอยู่ แปลนเป็นแปลน ทำความสะอาดดีครับเลยพี่น้อง เอฟ ซี พุ่น ภาพเสียงสัญญาณชัดเจนไหมพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เป็นจังได ผู้ใดขึ้นไปนั่งเพิ่งเพิ่งพุ่น
โอ้ย บอกเป็นหยัง โอ้ยเก้าเจ็ดสี่
อย่างพักกันไปนั่งจบมือไปเครื่องพุ่นหมด ฮะ เขาจะเอาพระกเทศอย่างพี่น้อง โอ้ย ท่านทางเปลี่ยนออกเปลี่ยนดีครับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิเขียนตัวใหม่ให้นะครับมันบ่ชัดเจน ครับอีกทีครับผมอันนี้มัน มันบ่ชัดเจนในมือนี่
ลุกไป
เนี่ย
โอ้ ห่วงนางเสือเลย
หลอกออก
ทั้งที่เลยนะ
เอา เออ เอา เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวสิเขียนชัดๆเด้อครับเด้อ
อ่ะมาสาดีกว่าบ่มาพี่น้อง กราบนมัสการครูบาอาจารย์พี่น้อง
เจริญพร
<coughs> โอ้
แกโตที
ฮะ
แกโต
ยังแก่ตัว
แกโตตัว
อัน
ว่า
เจ็ดเจ็ดถึงสี่ลูกน้องพี่
เฮ้ย
เนี่ย
จึ๊บ
นี่ หนึ่งหนึ่งถึงสี่หนึ่งถึงเจ็ด
เอาตัวเด็กตีลังกาเอาหกไอ้สองมันตรงกับเหล็กยังนี่แหละบอกเราดู
ใช่ใช่ใช่ อันไหนครับ
สองสองกับสองมันตรงกับเหล็กยัง
อืม
สองก็เลยเจ็ดป่ะ
ไอ้นั่น ต้องคนนี่ต้องเออที่ทุกหัวนี่
มันเป็นเด็กเจ็ด
เออ
หกเป็นเด็กเก้า
เจ้าหูจักบ้านเลขที่วัดเก่าบ่วัดวัดผู้ไปบัดนี้
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดสองป่ะ
บ่เมียนบ่บ่บ้านเลขที่วัดผู้ไหม
หก
เก้าเจ็ดเก้าป่ะ
มาได้หัวตอนตอนข่อยมานี่
หกสองหก
พอครับ
ฮะเก้าเจ็ดเก้าป่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้า
พูนคู่ล่างพุ่นนะ
มันละเก้าเจ็ดเก้า
บ่เมียน
หก
หกสองหกนี่ป่ะ
เมียน
หกสองหก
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 เลขหามเลขหามเลขเลขเลขสองน้ำนา
อืม
เลข
คูเบิ้นไทย
เลขสองน้ำหนา
บัตรที่เออบัตรที่วัดตัวขับบน
อืม สองหกหกอ่ะ
อืม
เออมันที่วัดนะแต่ว่า
อันนี้อีหยังนี่
บัดนี้ อันนี้อันตะกะหวดก่อน
ก่อน
เออ
วันนี้
หวดนี้
ตอนวันมาหรือว่าตั้งไหน
เออก็ตั้งแต่ตอนวัดก็อยู่นี่วัด
อืม งา
เออ
งาเพิ่นมา
ผู้ใดครับ
โอยามา
งา
ญา ญาเพิ่นมาบอกปู
มาขอเงิน
มาขอเงิน
อืม
อืมมาขอเงิน
ขอเงินว่าจะได้ก่อน
ขอต้องบอกว่าขอเงินเนี่ย
เออ
ขอเงิน
ครับ
มาผู้เดียวโลกไหม
อืม ขอเงินเนี่ยจิ
มาขอเงิน
จะเดือดตื่นตัว
มันขึ้นนี่บ่ครับหรือไม่
ขึ้นเจ้า
โอ้
เจ้าว่าจะไม่ได้ไปบิณฑบาตซ้ำว่าปวดหลังเงี้ย
อืม
ขอเจ้าบัตรพระอาจารย์ เพิ่นมาขอเจ้าบัตร
ก็บ่ว่าแต่มาขอเงินซื่อๆนะ
เออ
ได้เลยเลยเขาเลย
ถ้าแม่นั่นมาอยู่นี่ก็ได้เขาเอากองยาปูนมาให้กันนึงดิ
อืม
กล่องยาโบราณน่ะ
เออก็ได้อยู่พุ่นมานี่เห็นว่าติดติดตัวมาประจำเห็นบ่อยู่ในยาม
ครับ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 
มาอยู่นี่ ว่าเด็กน้อยเอามาเอามาขายให้ ให้หมู่เร็วๆมาให้ผมไหม
อ
อืมื
ม
ว่าเห็นเห็นคือกันอยู่น้ำผมเบิ่งเอา
กล่องยาเก่าโบราณ
เออ
วันนี้ ว่าถอยออกแดงแดงถอยออกแดง
ไป มันเรียกเลยสิ ตีมันไปดิ เอาไปตกนี่นะ
อืม เดี๋ยวไปกดมันนั่นลงดี
ชุดต่องวด กับอันนี้มาจะช่วงถอยแดงถอยถอยแดงแดงเปื้อนมึงเปื้อน มึงเนี่ยเปื้อน
เดี๋ยวมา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 เกิดบนเกิดมัน
มาเออ
อือฮึ
หนึ่งหก นี่ยังพอคือเขียนนั่นน่ะ
คนเขียนผิดนั่นเด้อ
นี่แหละนี่ดิ
ชุดสามตัวมีตัวไหนนะพ่อ ชุดสามตัวหกสองหกบ่
แม่นติ
ไม่มาว่าอย่าง
อืมนะ
หก สองหก
มันตีลังกาลงหมุนลง
เก้าสองเก้า
โอ้โห
เก้าเจ็ดเก้า
เออนั่นมัน
เก้า เจ็ด เก้า หนึ่งสี่เก้าเอ้ยหนึ่งสี่ สี่ห้าเก้ามันจะใส่ เลข
เลขเลขสเตทตัวนึง
เลขสเตตดิ สี่ห้าเก้าพี่น้อง เอฟ ซี
สี่ห้าหกสี่ห้าเก้า
ระวังเป็นสี่ห้าหกเด้อ สี่ ห้า หก จับหัวไปน้ำในผู้ใดติดระวังเก้าก็หกพี่น้อง เอฟ ซี
ก็เห็นที่เบิ่งหนึ่งนั่นน่ะก็ศูนย์เก้าเจ็ดก็ ก็ทำไมก็เป็นศูนย์หกเจ็ดเห็นบ่
แม่นครับ แอดเขียนไป พี่น้อง เอฟ ซี ก็กลับหัวเอา
เขาเจ้าเขาเจ้าคือเป็นเขาเจ้าหูอยู่ดอก
ถ้ามันเขียนไปหลายตัวมันจะเป็นหลายตัวนะพี่น้อง
แม่น
มันก็เขียนระวัง สองกับหกหกกับเก้ากับระวังเอา แล้วก็สองตัวจะมีสองเก้าหนึ่งห้าไอ้หนึ่งหกหนึ่งเก้าสองหก สองหก
มูเจ้ากระจายเลขให้คู่กันบ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นจังไดวะ
สองเก้า เจ็ดเก้า
พอโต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 ตีคู่ลงไปอีกตัวเขียนติดกันเลยตีคู่ลงไป
อ่า
เนี่ย
พูดตัวใด
อันนี้จะจะจะตีคู่ให้เพิ่นเลยนี่นี่สิ เออนี่ก็ นั่นสินั่นสินะนี่
รับหัวลุงน้ำ
เออติดกันเลยเป็นสันนะนั่นนะ เดี๋ยว บ่มีเอาเอาบ่แม่น
นี่
นี่
เลย
บ่ พ่อกับกลับหัวเจ้าจากตัวนี้ก็เป็นสองสองหกสองเก้าตัวแบบนี้
นี่ได้สองเก้า
เออเขียนลงหน้าก็ได้เหรอ
อ่าสองเก้ามีอะไรนี่
สองมันตรงกับเจ็ดหกมันหกมันหกมันตรงกับเก้า
อืม
โอ้ เจ็ดหกก็มีเจ็ดเก้าคือเก่าแล้ว
ผู้ใดมักชุดสามตัวพี่น้อง เอฟซี
เออก็คือติดติดติดกันกันเลยนะ
ผู้ใดมัก
เออ
ตัวเลขเพิ่นเฮ็ดเลย
ชุดสามตัวก็มี
เออเจ็ดหกเจ็ดเก้า อ่าเอา
ว่าสิบ่
เอายังไงว่า
ว่าสิบ่บอกเราได้สูตรดีหรือว่า
ระวัง
เออ
อันนั้นนี่
ระวังระวังสองหก
อืม
กับเจ็ดเก้าเจ็ด พระอาจารย์มักตัวใด
ฮะ
ระวังสองระวังหกสองหกกับ เก้าเจ็ดเก้าเนี่ยมักตัวใด
มันก็ตัวเดียวกัน
นั่นแหละ
ว่ามันตัวนี้มันนั่นนั่นโพด
มันตัว
มัก
มันเออ
เดียวกัน
มักกลับหัวบ่ขะหน่อย
มันก็แจ้ง
อืม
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 ขัดขัดโตขัดโตกับหัวนั่นก็คือ งูหลอดไตงาม
งูหลอดแต่งาม
เนียน
อืม
มีผู้มีผู้หูอยู่กันผู้บอกไปจังซี่
ครับ
คนบันดุงไปอยู่ ภาคใต้เย่
เออ
อืม
คนบันดุงเราไปได้แฟนอยู่ภาคใต้นั่น ผมกับจะบิณฑบาตมานั่นนะงูหลอดไตงามผมก็หลอดไตงามงามขาเลยเนี่ย
ครับ
เออ
อืม แล้วลงไปดิโอ้ยตัวสับแขนนี่ก็ได้ว่าทั้งบาททั้งงาม
หนึ่ง
บิณฑบาตมาหอดนั่นเลียนหยอกกล้วยมานั่นนะ
เออ
ก็จะว่าหอใดกันนะเพิ่นยามเพิ่นกลับมามามาบอก
เออ โอ
แต่แต่ต้องว่าเดี๋ยวนี่ยามเพิ่นว่าขอเงินอีกเลย
้
อืม
อืม
งานมาขอเงินแล้ว
อืม
มาเมื่อคืนนี่เจ้าคนน่ะ
มาเมื่อคืน
อืม
เออ มาขอเงินขอเงินแน่เพิ่นว่าบ่หรือจังได๋ครับ
แม่น
เพิ่นว่าขอ
เพิ่นบ่ได้ว่าเงิน เพิ่นว่าอัด ขออัดเนี่ย
ขออัดแน่
อืม
อืมเพิ่นขอหลายปานใดกันหน่อย
บ่ได้บ่ได้บอกว่าขออะไรปานใดว่าจะขอซื่อๆว่าขอเนี่ย
ว่าขอซื่อๆบ่ได้บอกจำนวนเงิน
อืมก็บ่
บ่ได้บอกจำนวน
เออแต่ว่าก็บ่ได้ให้เพิ่นมากหน่อยก็บ่ฮู้จักว่า
อืม
ให้เพิ่น
กระทั่งกะที่เพิ่นมาก็จากบ้านเลขที่พุ่นก็มาจากพุ่น
เออ โอ้
อืม
คือบ้านเลขที่นี่อยู่หม้องเก่า
งาน
เออ
มักนำอยู่พี่น้องสองหก
เออ
ล่วงไว้ก่อน
เอาตรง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 บ้านเลขที่นั่นนะหุ้ย
เออ
บ้านเลขที่เพิ่นก็ ใช่แหละหก
เจ็ดสองเออหกสองหกนั่นล่ะ
หกสองหกนี่แหละ
เออ
เออก็หมุนหุ้ยบัดนี้หมุน
หมุนเอาพี่น้อง เอฟ ซีกลับหัวเท่านั้นเนาะ
เออ โอ้ย
เออหมดลงเป็นเอ่อ
เนาะ
อย่าสิ
เก้า
โอ้ยถ้าข่อย
เออ
อย่าให้ข่อยได้ลงน้ำปากกานะ
เอาง่ายๆหลักๆก็คือหกสองหกมันบ่พี่น้องกลับหัวเอา
เออ เออ
หกสองหกเก้าเจ็ดเก้า
เออ
เออ
บอกไรแล้วบาดนี้คักเลยเยอะๆคักไรบาดนี่
หกสองหกเก้าเจ็ดเก้า
เออ
นี่พี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัวจะเป็นตัวนี้
อ่า ครับหกสองหกเก้าเจ็ดเก้านะครับ เอฟ ซีครับผม
อ่า
ข้างล่างมัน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 ก็เป็น
อืมเห็นแค่ อืม
นั่นละ แล้วก็ตีลังกาบุรีสองสองมันตกตกกับอะไรยังกันไป
เนี่ย
เออ
นั่นเขาเอิ้นว่าคู่กัน
คู่กันพี่น้อง
เออ
เออเรียกเรียกกันอะไรก็เรียกคู่กันยัง
เอฟซี
เออ
ซี่เขาเมียน
เออ
เด็กคู่กันแล้ววะ
อืม อันซุปเปอร์พูดว่าเรียกกันเรียกกัน พูดไปกันยังไปกันตะพื้ตะพื้ไปแบบนี่เขาเป็นสูตรเพิ่นโอ้ย
เออ
โอกาสหามมีกันหลายคือว่าเลย
ว่าสิบ่บอกว่าสิบ่เอ้ยว่าบอก
อืม
พี่น้องเอฟ
เลยนี่
ซี วันนี้โอกาสหามหลายบ่แอดโอกาสหามหลายพี่น้อง
อืม เออ
หามก็สิเป็นคือเพื่อนว่านี่แหละหกสองหกเก้าสองเก้าเด้อ
อืม
แต่มันหามมาดิ
เก้า เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้าเด้อครับ
เออ
อืมหกสองหกเก้าเจ็ดเก้าครับอยู่ที่ผม
โอกาสมี
นั่นวะนี่แหละ
อ่า
ครับมี
คือคือเหล็กคือคือคือเหล็กที่เขาจะบอกว่าได้สูตรที่จริงๆอันจริงๆเลยนี่คือเหล็กกัน
โอ้
นี่เขาก็จะกันแท็กซี่
โอ้ อืม
อื
โอ้ ปูขึ้นแล้วครับ
ม
เอฟ ซีครับผมเออบ่บ่หูจักโตกันมานะ
อืม อื ม
อืม
สู้หลายเลย
โอ้
สองหก
อืม
สองหกแล้วพี่น้อง โอ้ย
อืม โอ้ครับมาแห้งแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า หูจักบ่ตัวกันว่าสันบาทนี่ครับ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเอาตัวกัน
หมากับพ่อหมาเห่าหอนสานั้นเรื่องศิลปินน้องเอฟซี
โอ้ มาแห้งเลยครับ เอฟ ซี ครับ
แปลนเบิดล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแปลนเบิดล่ะ
เออเออ เออ
เป็นได้บาดเนี่ยบ่ได้
เออ
เพิ่นขย
ไปอีหยังนำมันไม่ก็เฮาไปซั่นบ่เคยเฮาจักเทื่อบ่ได้ไป
เออ
โอ้
หยัง
อืม
เห่า ปวดทั้งเห่าทั้งเอาเอา
โอ้
เป็นอิหยังล่ะบัดนี้ถ้ากันเป็นอิหยัง้
โอ
มาทางเพิ่นนั่นแหละ
ปูมาแห้งเลยแล้ว
โอ
ทาง
้
ปู
เพิ่นมานี่ดิน
อ่า
ออกมานี่ก็ยังว่าเพิ่นล่วงขึ้นมานี่มื้อนั้นน่ะ
โอ้รวมขึ้นมานี่เลย
อืม
โอ้
มื้อนี้บ่บ่นี่บ่ลงมื้อนี้บ่ลงมื้อนี้บ่ นะ
อืม
อืม
อ้าวเมื่อนี้ลงเหว ลง
กันเนี่ยบ่ได้บอกแล้วให้แล้ว
ลงเหวสองหกกันเอาไว้คือเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับ เอฟ ซี ครับ
เอาง่ายๆพี่น้องชุดสองตัวจะเป็นสองหกสองเก้าเจ็ดเก้า
อืม อืม ครับผม
นะนะเขากลับหัวให้แล้วพี่น้อง
มีหนึ่งเก้ากับมีเจ็ดเก้ามีหนึ่งหกกับมีเจ็ดหกก็เลยลงให้เป็นเป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะเพราะว่ามันมาจากหนึ่งสองหก
แมน เห็นปะ
เออ อ่ามาจากหนึ่งสองหกครับ เอฟ ซี ครับผมนะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
แล้วก็เลขสเตทสี่ห้าหกสี่ห้าเก้าครับ
กะบ่
เอฟ ซี ผมแต่วันนี้มือนี้เน้นๆสามตัวคือหกสองหกกันเอาไว้คือเก้าเจ็ดเก้าครับเอฟซี
กะบ่แห้งเลยทำสองอุ้ยอุ้ย
ผม โอ้ติ
อุ้ยหนอ
โอ
มีมีมา
้
มาดีเลยพี่น้องมาดี
มัน
อืมเอา
มันหมามันเท่าเลย
เลข หน้ามาหามหามแมนหามกับหามตัวนี้
อืม
กะโบกะโบกะโบ
อืม เอาเอฟซีกะ
รูปเลขสเตทก็สิเป็นสี่ห้าหกสี่ห้าเก้า
ครับผม
มักหลายน้ำกับมักน้ำกับสองหกพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี สองหกหกสอง
อืม
สองสองหก
อืม
สองเก้า รับเป็นเลยน้ำเม
สองมันจะเป็นตัวตีลังกาเขาก็บอกว่าตีลังกามันจะเป็นอย่างเดียว
เป็นสองเก้า
เออ
นั่นเบิ่งดูนี่มันเป็นเลขยังนี่
เออ เป็นเก้าเจ็ดนะครับนะ
เป็นเก้าสองเก้าเจ็ดนั่นนะพี่น้อง
อื
เออ
มเอา
นี่นี่เขาเรียกว่าตกกันเลขนั่นเขามันนี่เขามันสูตรแท้
อืม โอ้
ถ้าเป็นกลับหัวลงมาก็จะเป็นเก้าเจ็ด
แมนแมนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเด้อ
อยู่องค์เดียว บ่มีเอฟซีอยู่องค์เดียวมีแต่ทีที่แม่เหลือไว้ให้
อืม
เฮ็ดสูตรเลขนี่จนได้สร้างวัด
โอ้
ชื่อแต่เลขบ่ออกกินมันตักเถีย
โอ้
บ่เห็นอะไรเลย
ไปผมผมก็ไปพ่อ
อืม
เราอยู่จังหวัดอุทัยอยู่
เออ
ตีกับไป หวยข้าแข่ง
ครับ
เออ
อยู่ตีนผู้เลยล่ะ
เออ
เอาง่ายๆว่าหากินน้ำน้ำตัวนี้โดยตรง
สูตรนี้เลย
โอ
ปัดตุ๊พี่น้อง้
ครับผมนะ
เรียกกำลังวันหนึ่ง
เปิดเผยแล้วด้วยครับด้วยเอฟ
ปัจจุบันเรียกกำลังวัน
ซี บัตรนี้
ขับมาขับมาหาตัวดับให้ได้หาตัวดับได้แต่มาทั้งครูขับมาคือบ่มาคือดับหมดเลย
โอ้อืม
นี่
หาตัวดับมาตัดให้ได้
อืม
แม่น ขาดผู้ใดอยากได้สูตรมาหาข่อยพี่ๆเอาข่อยมาบอกทางโทรศัพท์
อ่า เออเอา เอาครับผมถ้าผู้ใดอยากได้สูตรน้ำหลวงพีมาหาหลวงพีแล้วก็เปิดเผยแล้วครับ
อืม
เลขที่ปล่อยมาทุกงวดนี้นะครับเนาะ
หากินน้ำมูนี่แหละพี่น้องเอฟซีบ่ได้เฮ็ดงานหยังหากินอย่างเดียว
อ่า เป็นสูตรอย่างเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมแม่นบ่หลวงพี่
คือเราอยู่เราบวชเป็นพระเขามาปึ๊บ แม่เลือทีไปให้ ตักไรแปดไร
เออ
นั่นนะ คือจากที่เป็นกระท่อมนิดหน่อยอยู่คือคืออย่างผมอยู่น่ะเห็นปะ
โอ้
ครับครับ
เออ
ซ้ำซ้ำซ้ำนั่น
ครับ
เราไปได้สุดมาจากพระธุดงค์
เออ
ที่มันเป็นธุดงค์ยุคหวยแข่ง
ครับ
อืม
เพิ่นให้ ก็ใช้สูตรสูตรนี่แหละสูตรเลขกำลังวันนี่
สุดกำลังว่านนี่มาใส่
เออ
แม่นก็ต้องได้สร้างวัด ผู้เดียวนี่
อืมครับ
สุดกำลังว่านหาตัวตัดดับมาตัดพี่น้อง
อืม
อืมถ้ามาทำมากก็ต้องมาทั้งครู
ดับตัวใดผู้ใดว่าดับแม่นๆนั่น
อ่าถ้ารับทั้งครูก็ก็มาทั้งครูเลย
เออ
อืม
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
ผู้ใดว่าดับแม่นๆนะมาตัดกันพี่น้องจับมาแล้วหามันตัวนี้มาตัด อ่ะพี่น้อง เอฟซีรูปแบบแนวทาง
พอพอเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นนี่ เอาตัวแรกตัวตัวตัวพี่น้อง
ฮะ
เอาเอาน้ำนั่นเอาเอาใส่ต้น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 ไอ้นี่
โอ้ยน้ำ ตรงม่วงเลยปะ
ใส่มะม่วงหุย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำคนนี้เอาน้ำคนนี้ใส่เพิ่นเทเปลี่ยนไปให้เพิ่นนี่เจ้าทำซองแล้ว ซองเห็นต้นมะม่วงต้นสาลาเป็นต้นมะม่วงบาดนี้เอาเลยพี่น้องเอ้ย
อายะถาวาริมหาปุเรปริปุเรนติสัพพรังเอวะมหาสุขนังปีปนังอุปปติสาธุสาธุสาธุคุณสมสถานที่นี้อุปอุทิศกุศลให้
ไอ้ข่อยแม่โอ้ย
ที่ ที่สร้างสมบุญมากนนพุทธ อุทิศบุญกุศลกัน ทุกคนขึ้นสถานที่แห่งนี้ มาเกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดมหาบารมีเกิดหน้าที่การงานแก่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวทรัพย์การสิ่งใดจงเจริญรุ่งเรืองพุทธังเจริญธรรมังเจริญสังฆังเจริญสาธุสาธุสาธุ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ไปออกไปออกไปเลยเด้อ เขาถ่ายอยู่
ไปแล้ว
เขาทุกเขาเขาเขา หูด้วยว่ามันจะต้องมีผู้ใดมาแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ถือแล้วนะเรียกนี่
ไลฟ์สดความหมดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ห้อง
ปล่อยออกไปเลย
รูปแบบแนวทาง
อืม
เน้นๆเนื้อเนื้อแข็งแข็งเอาจัดให้เต็มๆพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนออกอีกสองมือสามมือเนี่ย
อืมหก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 สองหก เก้าเจ็ดเก้าอืมเนี่ยนะสองหกกับเจ็ดเก้าเท่านั้นล่ะ
แม่นครับ แม่นครับผู้ใดมักชุดสองตัวก็จะมีสองหกกับเจ็ดเก้า
เดี๋ยว
แล้วตัวหนักระวังเนี่ยก็คือ
มัน มันมีเป็นไรหลายปานนันลีก
เลขมันบอกหลายตัวแล้ววะ
โอ้ ยกำลังวันเขา
เลขมันบอกหลายตัวดอกแล้ววะ พี่น้อง เอฟ ซี เลขมันไม่ออกหลายตัว
ทำมันทำมันบ่บ่มีบ่มาก็บ่มาเลยไปสั่น
โอ
อืมอันนี้เพิ่นมาอยู่
้
กำลังวันของเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมา
แปลนเติดได้พี่น้องบัดนี้เพิ่นบูรณะปฏิสังขรณ์จากป่าหกหกพี่น้องแปลนเอิดเติดโอ้
อันนี้สงน้ำญาติโยมเพิ่นนั่นล่ะงวดสองสองนั่นน่ะ
งวดสองสองนั่นนะ
เออก็ได้ซื้อเครื่องตัดหญ้านั่นดี
เลขเครื่องตัดหญ้า
เออซื้อเครื่องตัดหญ้าซื้อน้ำมัน
ทุนแห้งเพิ่นไปแน่
พูนเห็นว่าหอนปากทางถนน
โอ้ครับ
เห็นป่ะไปตัด
ครับครับ
บ่ได้
แป้นแป้น
บ่ได้เฮ็ดแต่บริเวณนี้คือ สาธารณะไปนำเลย
ครับ
เออ
แต่เครื่องตัดหญ้ามาเพิ่นก็ย่องซะแล้วพี่น้องเอฟซีตัดทำความสะอาดไปตัว
โอ้ยฮอด เห็นบ่มันโค้งๆกัน
ครับ
แกแม่นได้โดดรถไปบิณฑบาตก็มาแกแม่นได้โดดรถที่หนึ่งรถต้น
ก็จะเบรกที่พระอาจารย์
โอ้ยต่างคนต่างมาเร็วๆเนาะเออเจ็บมันโอ้ยเรียกว่ามันว่าหนึ่งตัวที่ใส่กัน
โอ้
มันว่าเห็นมันว่าล่ะ
ครับ
มันโค้งกันนะก็เลยสาธารณะประโยชน์เขาเจ้านั่นไอ้อันนี้สงเมิดบ่แม่นว่า
อืม
ตัดแต่อยู่ในเขตพื้นที่บริเวณเขตอาวาสอืม
นอกกระบาดก็เฮ็ด
เออนอกอาวาสสาธารณะก็เฮ็ดให้เพิ่นไป
อืม
เนียน
เนี่ยเดี๋ยว
คุณเขาคุณน้ำเพิ่นใส่บาตรมาให้กินเม็ดหนึ่งสองเม็ดครูบาอาจารย์มันสอนไว้นะ
ครับ
เออให้หูคุณเขาเพิ่นเนี่ยนี่บอก
มีเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ทำความสะอาดให้เพิ่น
เนียนถูกต้องครับซอยไปเออซอยทุนแรงเพิ่นไปโยมเพิ่นจะต้องไปทำมาหากิน
อืม ครับ
เพิ่นบ่มีเวลาได้มาซอยเบิ่งซอยเฮาเฮาไหนเฮาเห็นมันเขาถูกกระตาเฮาก็ซอยเพิ่นไป
ครับ
อืม
เด็กเครื่องทุนแห้งมากพี่น้อง
เออก็เงินก็เครื่องทุนแรงเงินญาติโยมนั่นละ
อนุโมทนาบุญน้ำแฟนคลับแฟนช่องเนาะ ครับ
อืมก็ได้
อนุโมทนาบุญน้ำ
ก็หาแม่นก็มวนหมู่เจ้านั่นล่ะมวนโยมพอหมดเจ้านั่นล่ะเป็นเป็นเป็นสะพานบุญให้
ครับ
นี่
เป็นสะบ้านบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี โอ้เพิ่นได้เครื่องตัดหญ้ามาเพิ่นจะเอาง่ายๆว่าบ่มีแค่ใส่คนเครื่องทุนแรงกว่าเก่าพี่น้อง เอฟ ซี แต่มันจะให้เพิ่นจับมีดจับผ้าไปตัดโอ้หลายมือหลายมือหลายเว้น
มันก็อาบัติไปมันก็อาบัติเต็มเต็มเลยแล้วตอนนี้ก็อาบัติอยู่แต่ว่ามันก็แค่ปฏิติทุลใจ
ครับ
อืมไม่ลง
ครับฮะ
ครับนี่ละนี่ละนี่ละแม่ลูกอ่อนมันจะมีแม่มันจะมีคือว่าก็ตัวนี้แม่แม่ลูกอ่อนเลยออกลูกด้วย
อ่ะพี่น้องเอฟซีหูลั่นไปแกะๆแล้วพี่น้อง รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ขององค์หลวงพี่เตางวดนี้
เนี่ยนะต้นสละดิ
ครับ
ต้นที่พระพุทธเจ้าเพิ่นประสูติ
ครับปลูกอยู่ในต้นสาลาเลยที
เออเนี่ยออกมาตั้งแต่น้ำหลวงปู่สมหมายไหม
ปะโทษ
เจ้าอาวาสวัดป่าสันติกาวาสไอ้
ครับ
ช่วยวันไหม
ครับครับ
อ๋อแม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้สิไปอันอันตะเบอร์โทรผมนี่ผมโทรไปแล้วสิคุยกันกับเราเราบ่รับโทรศัพท์ผู้ใดจะเสียดิ
อืม
เงินว่าหั่นนะ
อ่ะรูปแบบแนวทางพี่น้อง
คุย
เอฟ ซี ชุดสามตัวจะเป็นหกสองหกเก้าเจ็ดเก้าเด้อแล้วก็สองตัวจะมีสองหกสองเก้าเจ็ดเก้าเป็นพิจารณาเอาพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ห้าโชคห้าหมานน้ำกันสำหรับพี่น้องรูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นยอ
นั่นละ ขันมันแตกมากกัน
มา
ก็ใส่หนีหมูเจ้าก่อนเหลือจากหนีหมูเจ้าเราค่อยเอาเอาไว้ไปเฮ็ดทำบุญเออนี่
<laughs> อ่า เหลือจากใส่หนี้ใส่สินแล้ว
งาน
กลับไปทำบุญทำท่านเพิ่นว่า
ถูกต้องนั่นละ
อันนี้เป็น
เฮ็ดเสบียงไว้
ครับ
ให้แบ่งให้เป็นสี่ส่วนเงิน
เป็นเป็น
พระพุทธเจ้าเพิ่นยังสอนอยู่ดี
ครับ
แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเงิน
อ่าโชคมานำด้วยครับพี่น้องเอฟซีเจอกันใหม่ไลน์หน้าไลน์นี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีครับพี่น้องครับ
ได้สบบ่
สดครับ
เออ มันจะไปความเมืองนอก